ลีฮีนอิสมาเอลเชิญครับ ขอเชิญนะครับ เนาะเช่นว่าเรามีเวลาผมขอเรียกตัวเองสิ่งไหนที่สงสัยสิ่งไหนที่อยากรู้ สามารถศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ผมคิดว่าไม่ได้เตรียมนะครับว่าท่านไหนจะพูดก่อนพูดหลังแต่ว่าผมท่านคือผมอยากถามว่าวันนี้จังหวัดสตูลเอง วันนี้จังหวัดสตูลเอง เจอความท้าทายอะไรอยู่บ้าง ว่าเรามาที่นี่เพื่อ ร่วมมือแล้วก็ ผลักดันจังหวัดสตูลไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับ ขอบ
รอห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความสันติสุขนะครับมีแด่ชาวสตูลทุกท่านนะครับผมซอลิฮีนอิสมาแอน นะครับผู้สมัครหมายเลขสี่ นะครับวันนี้สิ่งที่ผมเห็นว่า มันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับสำหรับสตูลนั้นก็คือเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน นะครับวันนี้ในเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการ ราคาราคาผล เกษตรนะครับของการเกษตรนะครับตกต่ำนะประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยเล็งเห็นว่าถ้าหากว่าเราปล่อยไปแบบนี้อีกสัก สี่ห้า ปีข้างหน้านะครับคงจะเป็นอัมพาตทางเศรษฐกิจแน่ ในอบจในครั้งนี้นะครับสิ่งที่ผมนะครับสตูลไปสู่หลายๆจังหวัดนะครับสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเราจะต้อง มีการแลกเปลี่ยนสินค้ามีการตกลงกันในระดับ ที่ พี่น้องประชาชนนะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับมันก็เลยไม่เกิดความ ต่อเนื่องนะครับในสิ่งเหล่านี้ก็เลยเห็นว่าเป็น สิ่งที่เราจะต้องเร่งด่วนในการที่จะแก้ปัญหานะครับในเรื่องนะครับและในเรื่องของ การศึกษาเองเราก็สามารถยกระดับได้ด้วยนะครับก็ผมก็หวังว่า หากว่าณวันนี้นะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสตูลสามารถที่จะเชื่อมไปสู่โลกนะครับไปสู่อาเซียนได้ในเรื่องของการตลาดทางในการทำมาหากินมากขึ้นสามารถไปค้าขายนะครับในหลังจากที่ประเทศได้เปิดแล้วนะครับก็คือหลังจากที่มาเลเซียเปิดไทยเปิดเนี่ยนะครับเราก็สามารถเตรียมระบบต่างๆเพื่อรองรับตรงนี้ได้เลย
คำถามเดียวกันก็คือว่าวันนี้จังหวัดสตูลเองเจอความท้าทายอะไรอยู่ และอีกสอง
สวัสดีครับ ผมนายนาวินพงษ์ทรัพย์ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเบอร์สามครับ ปัญหาของจังหวัดสตูลก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วๆไปในระดับหลายจังหวัด เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องปากท้อง เรื่องอาชีพ การไม่มีงานทำนำไปสู่ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ใช้ทุนธรรมชาติที่มีอยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้บวกกับงบประมาณที่มีใช้อย่างให้โปร่งใส สตูลเราเนี่ยมีทั้งภูเขา มีทั้งนา มีทั้งทะเลนะครับ มีสถานที่ต่างๆพร้อมกว่าจังหวัดอื่นๆ และพัฒนาจังหวัดสตูลได้ เราดึงคนของสตูลกลับมา
ครับ เอ่อ เรียน ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมฟังเสวนา นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับสำริดเลียงประสิทธิ์ครับ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล หมายเลขสองครับ เราต้องยอมรับว่าหลังจากสถานการณ์โควิด ซึ่งยังผ่านพ้นไปได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเงินในกระเป๋าเราก็หายกันไปเยอะแล้ว นะครับ พอทำท่าจะต่อเนี่ยก็ยังไม่รู้จะหายไปเท่าไหร่ นะครับ แม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะดีขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าผมมองประเด็นว่าเรื่องหลักๆนะครับ ปัญหาความท้าทายเนี่ย คือการจะทำยังไงที่จะสามารถ เพิ่มเงินในกระเป๋า ให้กับพี่น้องประชาชนคนสตูล ควรจะนำ วิชาการ นะครับ มาสนับสนุนให้เกิดการผลิตที่เป็น mass production หรือว่าเป็นในลักษณะของ เอ่อการใช้วิชาการ ในการนำการผลิตมากขึ้นนะครับ
ทั้งสองท่านนะครับทั้งสองท่านประเด็นแรกที่